ชนะใจ ดอกบัวไม่ได้เป็นภาระ แก่รากแต่อย่างใด แต่เป็นชัยชนะของโคลนตมที่จะโผล่พ้นน้ำ เมื่อเธอดูภาพนี้ เธอจะเห็นความขัดแย้งซ่อนตัวแฝงกันอยู่ มีเสือที่นั่งอยู่บนดอกบัวบดบังพระพุทธรูปจนเกือบจะมิด ในวิหารอันศักดิ์สิทธิ์ของหัวใจที่มีเสาแห่งปทุมชาติอันเป็นที่งอกงามของสติปัญญา เสืออันเป็นสัญลักษณ์ตัวแทนความหงุดหงิดรำคาญ ความขัดใจ แค้นเคือง ครึ่งเครียด เป็นภาระที่เข้ามาบดบังความงดงามอันสดใส บริสุทธิ์ในจิตใจ เธอจงเอาชนะความขุ่นมัวให้มีสารติสุขภายใน ความบริสุทธิ์ของใจจะคุ้มครองเธอไว้จากภัยอันตราย ความไม่หงุดหงิดเป็นมิตรที่อ่อนโยน เป็นความศักดิ์สิทธิ์อันยิ่งใหญ่แห่งปัญญาภายใน ไม่ว่าภาระอันมากมายเพียงใดก็จะผ่านไปได้ทีละอย่าง เพราะภาระเป็นเพียงบทนำแห่งความสำเร็จ เหมือนดอกบัวค่อยๆบานทีละกีบ ไม่ได้เป็นภาระแก่รากหรือละอองเกสร เสาหลักแห่งก้านบัวคืออธิษฐาน ฐานที่มั่นซึ่งจะนำไปสู่ความสำเร็จ เมื่อความรู้ชัดในเหตุและผล รู้จริง ดำรงมั่นในความจริง สละสิ่งอันผิดพลาด และระงับข้อขัดข้องมัวหมองในใจ สู่ความสงบ อธิษฐานจะคุ้มครองและน้อมชีวิตเธอไปสู่ชัยชนะและความสำเร็จ ขอให้เธอดูภาพนี้แล้วนึกถึงความขัดแย้งที่อยู่ในใจเธอเอง สำรวจดูซิว่าเธอวางอะไรไว้ในหัวใจ ความเมตตาหรือความหงุดหงิดครึ่งเครียด อย่าหาเหตุผลมาสนับสนุนอำนาจฝ่ายต่ำในตัวเธอ ว่าเธอสมควรแล้วที่จะโกรธหรือไม่พอใจ และไม่สามารถให้อภัยได้ เพราะการคิดแบบนั้นจะให้อาหารแก่พยัคฆ์ในตัวเธอ แล้วมันจะแว้งกัดทุกเรื่องที่ไม่เป็นเรื่อง จงสำนึกว่าคนที่เธอเกลียดเหล่านั้นไม่มีคุณค่าเพียงพอที่จะผลักเธอให้ตกนรกด้วยความชั่วของเขา ถ้าเธอไม่ผลักใจตัวเองด้วยความโกรธเกลียดชิงชัง และห้องหัวใจของเธอก็ศักดิ์สิทธิ์บริสุทธิ์เกินกว่าที่จะให้ความเกลียดเข้ามาอาศัยอยู่ได้ จงวางเมตตาไว้ในหัวใจ ด้วยความรัก ด้วยความปรารถนา คิดแต่จะเกื้อกูลประโยชน์ให้แก่สรรพชีวิต เพราะเธอวางการดำริดีไว้ในหัวใจ แม้สิ่งใดมากระทบ ก็จะงอกงามกลายเป็นดอกบัวแห่งปัญญาขึ้นในหัวใจเธอ เมื่อเธอชนะความพลัดพรากจากทิฏฐิของตัวเองได้ เธอจะได้ความเบิกบาน ชนะใจ วางความไม่ชอบไว้ในใจ ก็จะหงุดหงิดง่าย วางเมตตาไว้ในใจ ก็จะให้อภัยได้ โดยความเป็นจริงแล้ว ห้องหัวใจของเธอเป็นสิ่งที่สะอาด มีหิ้งแห่งดอกบัว อันเป็นที่สถิตของคุณงามความดี เมื่อเธอคิดดี ดำริดี ก็เหมือนอัญเชิญพระพุทธเจ้าเข้ามาประทับนั่งอยู่ในห้องหัวใจ เธอก็กราบไหว้คุณงามความดีในหัวใจเธอได้อย่างสนิทใจ แต่หากเธอเผลอหงุดหงิดกระทบกับสิ่งที่ไม่เป็นเรื่อง กับคนที่ทำอะไรผิดผิดพลาดพลาดเล็กๆน้อยๆ ความหงุดหงิดครุ่นคิดถึงความไม่ดีของคนอื่น ก็เหมือนขับไล่พระพุทธองค์ออกไปจากหัวใจ แล้วลากคนชั่วคนหนึ่งเข้ามานั่งอยู่บนดอกบัวในหัวใจเธอ ต่อผู้อื่น เธอต้องเอาชนะใจที่จะไม่มองคนอื่นในแง่ร้าย มิเช่นนั้น วาจาเธอจะปั่นป่วน กระตุ้นให้ความสัมพันธ์ไปสู่ความเหนื่อยหน่าย หากเธอปรับจิตใจได้ทัน มีความมั่นใจในความดีของตนที่มองอยู่ และรู้ว่าคนอื่นก็มีความดีอยู่ในที่ที่เธอเข้าให้เขาเปิดประตูจิตใจนำสิ่งที่ดีมาผสานสัมพันธ์กับเธอ เธอจึงจะได้ชัยชนะ จงเอาชนะความหงุดหงิดรำคาญใจที่เกิดจากการวางใจไว้ผิด เมื่อเธอมีทิฏฐิเป็นที่ตั้ง จะไม่มีทุกคนถูกใจเธอไปได้ เธอจะได้รับการยอมรับนับถือได้ เมื่อเธอไม่เป็นคนขึ้นลง เดี๋ยวดีเดี๋ยวร้าย การชนะใจตัวเองได้ จะเปลี่ยนกระแสที่กำลังพุ่งต่ำให้เปลี่ยนวิถีอันสูงส่ง ต่อตัวเอง จงเอาชนะใจจากความเพ่งโทษพยาบาท เปลี่ยนกระแสใจให้กลายเป็นเมตตา ปรารถนาดี เธอจะพบปาฏิหาริย์จากสนามพลังแห่งความรักที่ดึงดูดสิ่งที่ดีให้เข้ามาเปลี่ยนกระแสความรำคาญที่ผลักต้านเป็นสัมพันธภาพแห่งเมตตา นี่คือปาฏิหาริย์อันเฉลียวฉลาด เมื่อเธอชนะใจและได้ความแจ่มใสกลับคืนมา ความไม่หงุดหงิดเป็นวิถีแห่งปัญญาที่ยิ่งใหญ่ ที่ชนะใจผู้พบเห็นเป็นความสง่างามในทุกที่เธอจะมีรัศมีแห่งความไม่หงุดหงิดรำคาญแผ่ซ่านด้วยความปรารถนาดีเป็นแสงสว่างที่คุ้มครองป้องกันภัยอันตรายจากความรุนแรงไม่ให้มาถึงเธอได้เป็นชัยชนะที่ไม่กลัวแพ้ จงสร้างพลังอธิษฐานคือฐานที่ยึดเอาผลสำเร็จเป็นจุดหมายได้ด้วยปัญญาสัจจะจาคะและความสงบเธอจะพบความสำเร็จอันประเสริฐ ปฏิฆะความขัดใจแค้นเคืองความเคร่งเครียดความกระทบกระทั่งแห่งจิต ได้แก่ความที่จิตหงุดหงิดด้วยอำนาจโทสะ เมื่อเธอวางความหงุดหงิดไว้ในหัวใจ มันจะเป็นเชื้อเพลิงอย่างดีที่จะกระทบ กับสะเก็ดไฟภายนอกคือความไม่ถูกใจไม่พอใจไม่เป็นไปดังใจคาดหมายซึ่งเป็นภาวะปกติธรรมดาของธรรมชาติที่จะให้ใครทำอะไรถูกใจเธอไปทั้งหมดเป็นไปไม่ได้แต่เพราะเธอวางความเคร่งเครียดไว้ในหัวใจต่างหากมันจึงปะทุเป็นโทสะเล็กๆเผาผลาญตัวเธอเองและเผาผลาญบุคคลภายนอกด้วยสายตาที่กดข่มหรือคำพูดที่ย่ำยีซ้ำเติมว่าเป็นความผิดของบุคคลเหล่านั้นแทนที่จะหันมาดูหัวใจเธอว่าอัญเชิญพยัคฆ์ผู้มีอำนาจบาตรใหญ่มานั่งวางท่าอยู่ในหัวใจและพร้อมจะหงุดหงิดรำคาญกับปัญหาเล็กๆน้อยๆที่ไม่ถูกใจ เพราะวางปฏิฆะไว้ในใจโทสะที่ไม่เกิดก็เกิดที่เกิดแล้วก็ยิ่งลุกโชติช่วงแต่หากวางเมตตาไว้ในหัวใจแม้เกิดอุปสรรคหรือปัญหาเดียวกันก็จะกลับกลายเป็นให้อภัยเมตตาสงสารในความผิดพลาดในความรู้ไม่เท่าทันของผู้อื่นให้กำลังใจผู้อื่นเธอก็จะได้ความเอิบอิ่มไปด้วยเมตตา